ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่คลิปติวฟรีของทีมงานบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะคือ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ feedback มากๆเลยนะคะ ที่น้องๆนะคะได้ติชมกันเข้ามานะคะว่าน้องๆเนี่ยอยากจะให้รายการของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เราสัญญานะคะว่าจะนำทุกข้อติชมทุก feedback ของน้องๆนะคะ มาพัฒนาปรับปรุง เพราะว่าเรารักในงานสอนเรารักในงานติวนะคะ และเราจะทำให้ถูกใจผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ เวลาผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนเรา ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดติดตามนะคะ พวกเรามีกำลังใจอย่างมากๆเลยค่ะ ที่จะสร้างสรรค์คลิปนะคะ ให้ไปจนถึง อี พี ที่หนึ่งร้อย กันไปเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้แล้วว่าวันนี้นะคะจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กลับมาพบกับครูเต้ยใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ก็จะยังอยู่ในขั้นสุดท้ายแหละ ก็คือขั้นสูงสุดเนาะ อ่า comparison ขั้นสูงสุด อ่า superlative adjective นั่นเอง อ่า ขั้นสูงสุดเนี่ย ก็มีโครงสร้างแบบนี้เลย verb to be บวกกับ ถ้าเป็นสามพยางค์เนาะ เราจะใช้ the most บวก adj สามพยางค์เนาะ the most อ่ะ ข้อนี้เหมือนสามพยางค์หมดเลย excellent excellent ก็คือแบบหมายถึงฉลาดหรือยอดเยี่ยมเนาะ ฉลาดที่สุดในห้อง เขาบอกว่า Noah Noah is ช่องว่าง in the class อ่า แสดงว่าคนคนนี้ Noah เนี่ย น่าจะเป็นแบบที่สุดแหละ อ่า ที่สุดของแบบอันดับหนึ่งเลย ของคนในห้องเนาะ ก็คือเปรียบเทียบว่า เฮ้ย เราดีที่สุด เราเก่งที่สุด เราจะใช้ขั้นสูงสุดในการเปรียบเทียบเนาะ ดูข้อที่หนึ่งลูก more ถ้า more มันเป็นขั้นเปรียบเทียบแบบของสองอย่าง แต่อันนี้ไม่ใช่ เนาะ ผิดไป ข้อที่สอง excellent est ใส่ est ยังไม่ได้ต้องเป็นหนึ่งพยางค์นะ est เนี่ย ข้อสาม the excellent the excellent อ้าวไม่มี most อะไม่ได้ ข้อสี่ the most excellent เฮ้ย ดูโครงสร้างสิลูก เหมือนกันป่ะ สามพยางค์เหมือนกันไหม อ่ะ excellent สามพยางค์ ดังนั้นตอบข้อที่สี่เลยลูก Noah เนี่ยเป็น คนที่ฉลาดที่สุดในชั้นนั่นเอง อันดับหนึ่งเลยลูก อืม ข้อสี่ ข้อที่สอง Jacob Jacob in his class เฮ้ย แสดงว่าเปรียบเทียบขั้นสูงสุดอีกแล้ว ว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ มีอีกนิดเดียวลูก verb to be นะ be verb be เนี่ย บวกกับ adjective adj หนึ่งพยางค์ ในขั้นสูงสุด ก็คือ จะต้องมี the แล้วก็บวกกับ est แบบนี้ เนาะ แปลว่าแบบที่สุดนั่นเอง old old ก็คือแก่ คือในที่นี้มันหมายถึงแก่เนาะ ก็คือมีอายุมากที่สุดนั่นเอง ใช้ more ได้ไหม ใช้ more ไม่ได้ ตัดทิ้งไป ทำไมต้องทำเสียงแบบ ดูมีอะไร older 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 ไม่ได้ เพราะอะไร มันไม่มี แบบเขาเรียกว่าตัวเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งเนาะ older เป็นขั้นกว่าไม่ได้ ข้อที่สาม the oldest เด็กๆดูลูก the oldest โครงสร้างเหมือนกันปะมี the เหมือนกัน old หนึ่งพยางค์ใช่ไหม old เนี่ยคือหนึ่งพยางค์ ต้องตามด้วยอะไรลูก est มีเหมือนกันปะมีเหมือนกันเลย แบบนี้แหละ ได้ไหม โอเค ตอบข้อที่สาม แต่ข้อที่สี่ลูก ถ้ามี est เราจะไม่มี most ลูก เขาจะไม่ถูกกัน ดังนั้นจะไม่มาด้วยกัน ตอบข้อที่สามจึงถูกต้องที่สุด ข้อสาม this sport car is this sport car รถสปอร์ตเนี่ย มันทำไม ที่สุดในโชว์รูม ก็คือแบบโชว์รูมอะเนาะแบบสถานที่จัดแสดงรถอะไรเงี้ยก็เรียกว่าโชว์รูม อ่ะ ไม่เหมือนหรอกก็วาดไปงั้นแหละ ดูโครงสร้างลูก expensive expensive ก็คือแพง แสดงว่าเขามีกี่พยางค์เอ่ยสามพยางค์ โครงสร้างก็คือจะต้องเป็นอะไร เอ่อ more than ถูกป่ะ อ่ะ more than ทีนี้ เรามา focus focus ในโจทย์ดีกว่า ใน choice ดูข้อที่หนึ่งลูก more มี more แต่เขามี than ป่ะ ไม่มี than ตัดทิ้ง ข้อสอง expensive อย่างเดียว อืม ก็ยังไม่ใช่ในเรื่องของขั้น ขั้นอะไรหรอกขั้นสูงสุด ถ้ามีลักษณะโจทย์แบบนี้ให้เราดูที่ขั้นสูงสุดเลย ข้อ สาม more expensive ยังไม่ใช่เนาะอ่า มีช่วง blank ช่วงแบบเออเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ ดูข้อที่ สี่ นะ ดูข้อที่ สี่ the most expensive อ๋อ โอเค ครูพูดผิดเองตั้งแต่แรก หมายความว่า more than ไม่ได้ ก็คือจะต้องเป็น the most ขอโทษ อ่า ยังคงเหมือนเดิม the most บวก สาม พยางค์ ตอบข้อที่ สี่ เลยลูก อ่า เมื่อกี้สมองเบลอ เนาะ มี the most เหมือนกัน แล้วก็ adjective เนี่ยสามพยางค์สามพยางค์ตอบข้อ สี่ เลย หัวใจหน่อยน่ารักอ่ะ เด็กๆดูข้อที่ สี่ my mother is แล้วก็ blank ใช่ไหม my mother is blank ก็คือช่องว่าง blank ก็คือช่องว่างเนาะ village the village ก็คือหมู่บ้าน บ้าน แม่ของฉันเนี่ยเป็นอย่างไรในหมู่บ้าน น่าจะรวยที่สุดเนาะอืม ดูหน้าดูจากทรงละ เราก็เฮ้ยเป็นคนรวยคนหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย อ่ากลับมาดูตัวเองหน่อยดิว่าเรารวย อ่า เราเป็นคนรวยนะรวยน้ำใจ อ่า ดูข้อที่หนึ่งคำว่า rich rich ตรงนี้แปลว่าอะไร ร่ำรวย อ่า rich แปลว่าร่ำรวยนะ ทีนี้ลูก ร่ำรวย เป็นหนึ่งพยางค์ถูกป่ะหนึ่งพยางค์ดังนั้นหนึ่งพยางค์จะต้องตามด้วยอะไร est the บวก est เนาะอ่า ข้อที่หนึ่งจึงไม่ใช่ จึงเป็น more ไม่ได้ ข้อที่สอง richer richer เป็นขั้นกว่า อ่าผิดเลย ข้อที่สามลูก the richest มี the แล้วใช่ป่ะ richest est หนึ่งพยางค์บวกด้วย est ได้ป่ะ ได้ไหม ได้ ว่าไปไม่อ่ะ ได้ โอเค ข้อสี่อ่ะ the most บอกแล้วว่า most จะไม่มากับ er แล้วก็แบบไม่ได้ด้วย er ต้องเป็น est เนาะ ซึ่งมันมาด้วยกันได้อยู่แล้ว ตัดทิ้งไป ตอบข้อสามลูกเขาบอกว่า that tower ตึก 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 ตึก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 ใช่ ตึกเอหลังนั้นอะตึกตึกนั้นอะมันอย่างไรในเมืองเนาะ city แปลว่าเมือง that tower this day ตึกนั้น ในเมืองในเมืองเป็นยังไง มันน่าจะสูงที่สุดเนาะ high ก็คือสูง สูงที่สุดเนี่ย บอกแล้วว่ามันคือหนึ่งพยางค์ ก็คือจะต้องเป็น the บวก est โอเคป่ะ โครงสร้างนี้ให้เด็กดูก่อน higher ได้ไหม er ไม่ได้ ข้อสอง highest ได้แต่เขาไม่มีอะไรลูก ไม่มี the ต้องการ the ด้วย the most high ไม่ได้เลย ข้อสี่ลูกต้องเป็น the highest สัมพันธ์กับโครงสร้างนี้ไหม แปลว่าตึกนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันเป็นตึกที่สูงที่สุดในเมือง นั่นเอง จะต้องตอบข้อสี่เลยลูก ชัดเจนเก๋ไก่สไลเดอร์
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะคะ ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปติวฟรีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะมาสมัครเรียนพิเศษกับเรานะคะ ตอนนี้เราขอเปิดรับเฉพาะช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ ที่หน้าร้านที่สถาบันตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะก็รบกวนนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข่าวสารทาง Channel YouTube หรือว่าทางเพจคลิปติวฟรีของแต่ละช่วงชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะว่าเราจะเปิดสอนอีกทีกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทางช่องทางการสอนออนไลน์นะคะ แบบตัวต่อตัวหรือเป็นแบบกลุ่มย่อย ตอนนี้เราเปิดแล้วค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลาสเรียนค่ะ